ต่างๆไม่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีวอลนัทเม็ดแตงโม หรือว่าจะเป็นตัวอัลมอนด์อ่ะแวะมาลองชิมกันได้กับร้านใจดีกล่องแก้วค่ะ
นี่ครับ บรรยากาศห้างแตกนะครับตอนนี้คนแน่น
อันนี้ร้านดังจากดอนหวาย ถัดมาหนึ่งร้านกับร้านโคโค่เวิลด์นะคะ วันนี้ ใครชอบทานไม่ว่าเป็นน้ำมะพร้าวมีอันนี้น้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำมะพร้าวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ รวมถึงยังมีเป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน แล้วก็มะพร้าวหัวกะโหลกหัวกะโหลกไหมอ่ะ มะพร้าวไฮโซคือมะพร้าวที่เขาบอกว่าปอกปอกได้ครึ่งลูกแล้วอ่ะแล้วเราก็สามารถใช้หลอดจิ้มเพื่อดูดน้ำแล้วก็กัดเนื้อมะพร้าวอ่อนได้เลย อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน รวมถึงยังมีเป็นเมนูขนมครกนะคะ มีข้าวต้มมัดสดๆใหม่ๆมะพร้าวอ่อน ขนมชั้น อันนี้คือขนมเทียน ขนมเทียนไส้เค็มนะคะ แล้วก็ยังมีขนมกล้วย ขนมฟักทอง ข้าวต้มมัด ขนมใส่ไส้อุ้ยร้านนี้เยอะมากเลย อันนี้เป็นเมนูขนมหวานที่หวานน้อยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานขนมหวานที่แนะนำไปแวะมาได้กับร้านโคโค่เวิลด์ซึ่งร้านโคโค่เวิลด์อยู่ตรงข้ามกับร้านบาร์บีคิวพลาซ่านะจ๊ะแวะมาลองชิมกันได้อุ้ยอันนี้จริงชอบทานขนมครกนะคะขนมหวานขนมครกคือแบบว่า
อ่ะโอ้ยนี่มาแล้วนะ
มะพร้าวข้างนอกมะพร้าวอ่อนกรอบข้างในหรือว่ามะพร้าวข้างในมันมีความแบบว่าอ่อนแบบว่ามันหนึบหนึบใช่ไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือมันอ่อนแล้วแบบใช่ใช่มันมันหนึบหนึบเออหนึบหนึบในปากเลยอร่อยจริงอันนี้ อีกหนึ่งร้านถัดมากับร้านปั้นขิดจิวแอนเจนค่ะสำหรับร้านนี้ เมนูขนมของเขาเป็นขนมอบหมดเลยนะ ไม่ได้ทอด ที่เห็นไม่เป็นปั้นขิดคองแคงโรตี เป็นขนมอบหมดเลยค่ะ ไม่ได้ทอด เพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานอ่ะอย่างแรกไม่มีที่ทอดนะคะอย่างที่สองเป็นขนมปั้นขิดเขาใช้เป็นแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ในการทำและเป็นแป้งข้าวแบบสดๆใหม่ๆทุกวันเพราะฉะนั้นคุกกี้นะคะเมนูใหม่สดตลอดเวลารวมถึงตัวของคองแคงเลยอันเนี้ยคองแคงเขาใช้ของหวานจากมะพร้าวหัวข้าวหวย
อ้าวแตกแล้วครับแตกแล้วครับห้างแตกแล้วฮะตอนนี้ ห้างแตกแล้วฮะ
เพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่มาทานได้นะคะ มีโรตีกรอบอีกคองแคงมีขนมเมอแรงแล้วก็อันนี้อยากแนะนำกะละแม เขาก็มีกะละแมทั้งกะละแมใบเตยกะละแมน้ำตาลหรือว่ากะละแมสีม่วงนี่คืออะไรคะม่วง
ได้ครับเอาเลยฮะ
แล้วถ้าเป็นสีเหลือง เป็นอะไรนะทุเรียนอันนี้แวะมาลองชิมกันได้กับร้านจิวแอนเจอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบาร์บีคิวพลาซ่าจ้ะขนมชิ้นเล็กเลยทางร้านเราใจดีชิมก่อนได้ ถ้าเกิดชอบค่อยซื้อจ้ะไม่ชอบไม่ต้องซื้อก็ได้จ้ะอีกหนึ่งร้านกับร้านโป๊ะเรือสำเภานะคะร้านนี้ลูกชิ้นไม้ละสิบบาททุกเมนูยกเว้นลูกชิ้นจัมโบ้สวัสดีค่ะ
เก้าอี้ไม่พอนะครับตอนนี้ เอาละครับแคบมากครับ
ขอบคุณขอบพระคุณค่ะเต็มสองไม้สองมือวันนี้
คนแน่นเลยครับห้างแตกแล้วฮะห้างแตกแล้วฮะ
แค่เดินแค่โซนเดียวใช่ไหมคะยังเต็มสองไม้สองมือยังเหลืออีกสองโซน
แน่นเอียดเลยครับตอนนี้
อีกโซน B กับโซน A ด้านนู้นยังไปเดินได้ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะมาเดินกี่วันแล้วคะ เพิ่งมาใช่ไหมเดินได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้เลยนะคะ งานของเราจัดยาวกันไปตั้งแต่สักประมาณขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อุ้ยขอบคุณนะคะรวมถึงร้านโอ๊ตเรือสำเภาเมื่อกี้บอกลูกชิ้นของเขาไม้ละสิบบาทแนะนำเป็นลูกชิ้นสาหร่ายวากาเมะกับลูกชิ้นไข่ผำค่ะซึ่งหลายๆท่านก็ทราบดีว่าไข่ผำนั้นเป็นโปรตีนเป็น superfood เลยแหละที่โปรตีนสูงวิตามินสูงเขาก็ยังขายไม้ละสิบบาทเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแวะมาลองชิมกันได้นะจ๊ะลูกชิ้นทุกอย่างสิบบาทน้ำจิ้มมะขามแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แตกนะครับแตกนะครับคนแน่นมากครับตอนนี้คนแน่นมากครับเอฟ
และอีกหนึ่งร้านของเราร้านราชรสค่ะร้านนี้เมนู
ซี ห้างแตกนะฮะ
สำหรับกุ้งผสมปูเส้นละหกสิบบาทเท่านั้นแล้วก็ยังมีเมนูทอดมันปลาหมึกทอดมันปลากายทอดมันกุ้งสดทั้งหมดนี้ให้คุณได้ชิมกันถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อทอดมันรวมก็ได้เหมือนกันนะสามรสชาติได้นะคะเพราะว่าคุณบอกว่าอุ๊ยปลาหมึกก็น่ากินปลากายก็ชอบกุ้งก็ตัวใหญ่เพราะว่าเขาใส่เนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกลงไปเป็นชิ้นๆให้เราเคี้ยวกันด้วยก็แวะมาชิมกันได้สำหรับร้านราชรสกับร้านโอ๊ตเรือสำเภาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบาร์บีคิวพลาซ่านะคะอันนี้คือร้านที่อยู่ในโซน
ห้างแตกนะครับ แน่นมากฮะแน่นมาก มาแฟนเพลงน้องต้นข้าวมารอกันเต็มนะฮะ โอ้โห ตอนนี้อากาศร้อนมากครับ
ซี ของเราค่ะสำหรับใครที่เดินอยู่ในงานของเรานี้สามารถแวะมาในงานเอแฟร์ของเราได้จนถึงวันที่แค่สิบเก้านี้แล้วนะคะวันนี้วันที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามวันสุดท้ายแล้วจ้าเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เดินงานเอแฟร์ของเราเดินแล้วก็มาในงานนี้วันแรกกันแล้วแวะมาประชาสัมพันธ์งานเอแฟร์ของพี่เอสุภาชัยให้กับคนที่รู้จักเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่บ้านได้มาเดินชมกันด้วยนะคะเพราะงานของเราเหลือสามวันสุดท้ายแล้วยังมีร้านอร่อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้า
โอ้โหแฟนเพลงมาแน่นเลยครับตอนนี้ แฟนเพลงรุ่นใหญ่ มารอน้องต้นข้าวนะฮะ โอ้โห ในที่เราไม่ใช่เหลือมาทำไมวิ่งไปวิ่งมา
ให้ทุกท่านได้ชิมกันด้วยค่ะ
ที่มันยิ่งแคบอยู่
สำหรับกิจกรรมของเราเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งประมาณบ่ายสองเราจะมีมินิคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวไมค์ทองคำเด็กนะคะสามารถมาเป็นกำลังใจให้กับน้องได้เลยด้านหน้าเวทีและเดี๋ยวช่วงเวลาประมาณห้าโมงเราจะได้พบกับนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่องรักสาบสูญค่ะต้าห์อู๋กับน้ององศาและก็พี่เอสุภชัยซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะช้อปปิ้งในงานของเราอย่างสนุกโอ้โห
อย่ามาตั้งตรง มาบังผมอีกแล้วโอ้ยแย่หอม มาเบียดผมทำไม ผมสบายแล้วเมื่อกี้
เดินมาถึงหน้าเวทีแฟนคลับคุณต้นข้าวต้นข้าวเยอะมาก ยังไงคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดจะมีใครเป็นลมนี่ยกมือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมปฐมพยาบาลเข้าไปช่วยเพราะว่าแฟนคลับน้องต้นข้าวนี้ดูแต่ละคนแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ทั้งนั้นเลยแล้วก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะช้อปปิ้งในงานเอแฟร์ของเรากันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกิจกรรมพิเศษกับมินิคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวกันค่ะ
อ่า พี่พี่ขยับไปตรงนู้นได้ปะ เออขยับไปหน่อยให้ผมครับไปดูน้องฝน เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไหน
มา ขนาดมาก่อน
ยาหอมมา
มา
มาเบียด
ไม่เปิด
หายแล้ว
อย่าดราม่านะ เอฟ ซี
กูว่าจะสามแล้วนะใจสู้ไหม
อย่าดราม่าน้อยนะคะ
ไม่เอาไม่เอา
หน้าว่างเยอะเลยค่ะ
ไม่เอา
รอรอหน้าว่าง
ขนาดนั้นเพราะว่าแบบ
ไม่เป็นไรนะ ขอโทษ เอฟ ซี พี่มานาเด้อ พี่มานาไม่มา ดราม่าที่ได้นะ คนมันย้าย คนที่มันย้าย
ครับทุกคนครับ เดี๋ยวค่อยกินข้าวกันแต่แก
อะไรนะ
แต่แกเดี๋ยวค่อยกินข้าวกัน
ข้าวที่ไหนฉันจะกินแล้ว
เอาจะกินข้าวเหรอ
ฉันจะกินนั่งอยู่ใกล้เลย เอ็ม เค
งั้นพาพาขึ้นลงไปกินข้าวก่อนนะ
ไม่ต้องอ่ะ บอกพี่ยาให้พี่ยามา
มารถอะไรครับ
มารถฉันนะดิ เอาเอาผ่านมาวันนี้
เดี๋ยวไปลพบุรีกันเนาะ
อะไรนะไม่ไป ไปไม่ถึงขนาดนั้นไม่บ้านขนาดนั้น ขนาดรถลงชัยตามให้
อ่านี่ครับบรรยากาศตอนนี้ครับทุกคนครับโอ้โหแน่นเอียดเลยครับ ร้อนเลยครับตอนนี้ ครับผม ห้างแตกนะครับห้างแตกนะครับตอนนี้